เวลาเพื่อนๆเดินผ่านหน้าต่างหรือว่าประตูกระจกตอนกลางคืนเนี่ยเคยมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนกับมีอะไรกำลังจ้องเราอยู่ผ่านมาทางหน้าต่างนั้นไหมครับแต่พอเราหันไปมองเนี่ยมันกลับโล่งไอ้เราก็คิดว่าบ้าเอ้ยเราหลอกตัวเองทำติ่งอะไรเนี่ย แต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับที่ว่าทำไมไอ้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันถึงเกิดกับคนทั่วโลกจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเบื้องหลังของเงาสะท้อนอันนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่เป็นอะไรที่มาจากมิติคู่ขนานที่เราไม่เคยพบมาก่อน ดังนั้นนะครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยก็จะมากับเรื่องราวของอสูรฮะที่ซ่อนอยู่หลังกระจกแล้วก็เงามืดกันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ซ่อนอยู่แค่ในเงากระจกหรอกนะครับเคยไหมเวลาที่เรากำลังหลับตาและสระผมอยู่เนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่คนเดียวมันจะมีอะไรมากระชากม่านห้องน้ำและเข้ามาทำร้ายเราไหมเอาเป็นว่าแอดจะขอเริ่มต้นจากเรื่องราวของประสบการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งดีกว่าที่เขาได้โทรเข้ามาแจ้งความกับหนึ่งเก้าหนึ่งครับว่าเธอเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังแอบคุกคามเธออยู่ในบ้านตลอดเลยซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่เธอมีมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะฮะ หญิงคนนี้นะครับเขาก็เป็นนักศึกษาที่ได้อาศัยอยู่ในบ้านพักเดี่ยวนะครับแต่ทว่าหลังๆมาเนี่ยเธอเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวละ และตอนที่เธอรู้สึกแบบนี้นะครับเธอก็มักจะได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงของผู้ชายฮะที่หายใจติดติดขัดขัดหอบหืดอยู่เสมอเลย ซึ่งทุกครั้งนะครับมันก็จะเป็นเสียงที่ดังมาจากหลังประตูหรือว่าหน้าต่างแต่ทว่าครั้งล่าสุดนี้เนี่ยเธอกลับรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเธอมากขึ้นคือตอนที่เธอกำลังสระผมอยู่ในห้องอาบน้ำครับเมื่อเธอลองลืมตาดูนิดๆเนี่ยเธอก็เห็นกับเงาของชายขี้ก้างร่างโตหัวเท่าบักแตงโมเป็นเงาลางๆอยู่หลังม่านอาบน้ำนะครับเวลานั้นเนี่ยเธอรู้สึกแบบกลัวสุดขีดจนไม่สามารถทำอะไรได้จนในที่สุดเนี่ยก็ต้องล้มตัวลงไปแล้วก็ไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้องอาบน้ำนะครับ และเมื่อเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งเงานั้นมันก็ได้หายไปเธอนะครับก็จึงได้รีบโทรแจ้งพ่อแม่แล้วก็เจ้าหน้าที่เลยซึ่งเมื่อได้รับเรื่องแล้วนะครับเขาก็มีการส่งคนมาตรวจที่พักของเธอครับปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่ทว่าอาการของหญิงสาวคนนี้นะครับหลังจากที่ได้เจอเรื่องนี้เนี่ยเธอก็มักจะมีอาการจิตหลอนหรือว่าประสาทแดกอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องราวการเจอเงาประหลาดแบบนี้ที่ซ่อนอยู่หลังประตูหน้าต่างนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเคยมีเรื่องพื้นเมืองของยุโรปตะวันออกนะฮะที่เขามักจะมีความเชื่อทางด้านไสยเวทอยู่ ก็จะเล่าถึงวิญญาณพยาบาทครับที่ถูกกักกันไม่ให้ออกไปไหนคือจะเป็นเรื่องราวของชายผู้หนึ่งนะครับที่ชอบแอบออกไปถ้ำมองหญิงสาวในยุคกลางเนี่ยซึ่งชื่อของเขาก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ภาษาท้องถิ่นนี่แหละแต่ทว่าเขาคนนี้นะครับก็จะเป็นชายโรคจิตที่มักจะบุกไปยังห้องอาบน้ำหรือว่าแหล่งน้ำตามยามวิกาลครับเพื่อที่จะแอบถ้ำมองหญิงสาวพวกนี้เนี่ยแหละ และเรื่องที่เด็ดที่สุดก็คือฮีเนี่ยชอบบุกไปยังสำนักแม่ชีด้วยเพื่อที่จะไปดูชีโป๊ครับคงจะคิดว่าแบบแม่ชีใจบุญคงไม่ออกตามล่าแกเหมือนชาวบ้านละมั้ง แต่แล้วเขาก็ได้ทำพลาดครั้งใหญ่ครับคือเขาแอบไปดูแม่มดอาบน้ำด้วยชายคนนี้เนี่ยก็เลยโดนสาปเลยให้วิญญาณของเขานะครับได้ถูกกักกันอยู่ในเงาสะท้อนชั่วนิรันดร์แล้วก็ไม่ให้มีมือแม้แต่มือของพระเจ้าเนี่ยที่จะสามารถยื่นมาช่วยเขาได้ ซึ่งหลังจากที่ได้โดนคำสาปไปนะครับเขาก็แบบแม่มดสาปบ้าอะไรไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เขาก็เลยทำอาชีพถ้ำมองนี้ต่อไปครับจนกระทั่งในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยชายคนนี้เขาก็ถูกจับได้และชาวบ้านนะครับก็ตัดสินใจนำเขาไปเผาทิ้งเลยซึ่งตอนที่ได้ถูกเผานะครับร่างกายของชายคนนี้เนี่ยก็มอดไหม้เหลือแค่หนังแดงๆเท่านั้นเองส่วนเรื่องราวต่อจากนั้นเนี่ยในตำนานไม่ได้บอกนะครับว่าศพของเขาเนี่ยได้ถูกไปฝังไว้ที่ไหน ทว่าสิ่งที่แปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นเนี่ยก็คือโรคกลัวเงาครับที่คนในหมู่บ้านเนี่ยก็เริ่มจะมีอาการประสาทแดกแปลกๆต่างๆซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเดินผ่านเงาในกระจกหรือว่าประตูอะไรต่างๆที่มันมีเงานะครับ ว่ากันว่ามันก็คือวิญญาณของชายผู้นี้นี่แหละที่ตายแล้วไม่ได้ไปไหนแต่ได้ถูกสะกดให้อยู่ในโลกคู่ขนานครับซึ่งถึงแม้ว่าชาวบ้านจะเชิญพระท่านใดมาทำการไล่ผีนะครับเจ้าเงาปีศาจนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปเลย กลับมาที่ยุคปัจจุบันกันต่อครับหลังจากที่เกิดเรื่องราวของหญิงสาวในห้องน้ำนี้เนี่ยข่าวของเธอนะครับก็ได้เผยแพร่กระจายไปแล้วก็มีคนเอาไปโยงกับตำนานโบราณนี้ด้วยจนกระทั่งเรื่องราวนะครับมันไปถึงหูขององค์กรกักกันสัตว์ประหลาดจาก SCP ทางองค์กรนี้นะครับก็เลยได้ส่งหน่วยสืบสวนเข้ามาเพื่อตรวจตาดูที่บ้านพักของผู้หญิงคนนั้นน่ะ ซึ่งทางทีมนะครับเขาก็ได้รู้สึกถึงเรื่องราวอะไรแปลกๆบางอย่างแต่ทว่าก็ไม่สามารถจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย พวกเขานะครับทำได้เพียงแค่ขอเก็บเอาม่านอาบน้ำหรือว่ากระจกทุกชิ้นของหญิงสาวที่บอกว่าได้เจออะไรอยู่ในเงานั้นน่ะกลับไปยังองค์กรครับ แต่นั่นน่ะก็เป็นสิ่งที่พอเพียงแล้วเพราะว่าพวกเขาน่ะได้นำอสูรตัวนี้กลับไปที่องค์กรเรียบร้อยละ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มีข้อมูลชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันเป็นอสูรชนิดไหนแต่จากการสำรวจของทีมศูนย์วิจัยเนี่ยเขาได้บอกว่าอสูรหลังเงามืดตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีรูปร่างเหมือนชายผอมที่มีผิวสีน้ำตาลซึ่งก็เหมือนกับกล้ามเนื้อของคนที่ถูกไฟเผามากกว่านะครับ และสิ่งที่เด่นๆของมันเลยก็คือฟันอันใหญ่โตที่ได้แปะอยู่บนหัวเท่าบักแตงโมของมันนั่นนะครับ และการปรากฏตัวของมันนะครับก็มักจะปรากฏตัวอยู่ตามเงาสะท้อนหรือว่าประตูหน้าต่าง ซึ่งถ้าประตูบานไหนไม่มีกระจกนะครับก็จะสามารถสังเกตการมีอยู่ของมันได้จากการฟังเสียงว่ากันว่ามันจะเป็นเสียงที่คล้ายๆกับการหืดหอบของชายแก่ๆสักคนที่แบบหายใจติดขัดคัดจมูกนะ ซึ่งถ้าหากมีใครที่ใจกล้าพอที่จะเข้าไปเปิดประตูเพื่อที่จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของมันนะครับคนคนนั้นเนี่ยก็จะเกิดอาการหวาดกลัวขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุเลยซึ่งอาการกลัวที่ว่านี้เนี่ยมันจะเปรียบได้กับคนที่มีอาการกลัวความสูงโรคกลัวหมากลัวแมงมุมอะไรแบบนี้นะครับคือกลัวขนาดที่ว่าไม่สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลย แล้วอาการกลัวนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปครับเมื่ออสูรตัวนี้ได้จากไปจากประตู หลังจากที่ได้ทำการวิจัยอยู่สักพักหนึ่งนะครับทางองค์กรก็ได้ codename มันว่า SCP ส สามศูนย์สาม ว่ากันว่าจริงๆแล้วนะครับอสูรตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใครหรอกแต่สาเหตุที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่มีคนเข้าใกล้ตัวมันและจะเกิดโรคแปลกๆนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าคำสาปที่แม่มดได้สาปไว้เพื่อไม่ให้มีใครมาช่วยมันไปสู่สุคติได้ดังนั้นคนที่ได้เข้าไปใกล้มันทุกตัวนะครับจึงต้องมีอาการอะไรบางอย่างที่ได้หยุดชะงักพวกเขาเอาไว้ นอกจากนั้นแล้วผลของคำสาปเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำให้มีคนเห็นมันได้เต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะเมื่อใดก็ตามที่มีโอกาสเห็นอสูรตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เพียงแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นหัวปากหรือว่าเท้านะครับหรือถ้าจะให้เห็นเต็มตัวหน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นเพียงแค่เงาขุ่นๆหลังม่านอาบน้ำอะไรแบบนี้นั่นแหละ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของอสูรตัวนี้นะครับก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่เนี่ยอยู่ๆมันก็จะมีอาการไม่ทำงานขึ้นมาครับ ดังนั้นนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้องเครื่องอัดเสียงหรือว่าอะไรก็ตามก็ไม่สามารถบันทึกได้ถึงการมีอยู่ของมันซึ่งข้อมูลดังกล่าวที่ได้อธิบายไปด้านต้นนะครับก็เกิดขึ้นมาจากการที่ทางองค์กรเนี่ยรวบรวมคำบรรยายของหลายๆที่มาประกอบกันเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับมันก็จึงจำเป็นต้องมีการสืบหาข้อมูลของเจ้าเงาประหลาดตัวนี้แบบเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลย ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครนะครับแต่ก็มีเหตุบางครั้งเหมือนกันที่มันได้ก่อให้เกิดคนตายขึ้น คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า ดอกเตอร์จอห์นสันหนึ่งในหัวหน้าทีมวิศวกรเคมีนะครับก็ถูกค้นพบกลายเป็นศพอยู่ในห้องเก็บของในเขตของหมายเลข หกสิบห้า โดยสภาพศพที่ลักษณะแบบแห้งกรอบเหมือนมัมมี่เลยคือคาดว่าด็อกเตอร์เขานะครับน่าจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำมาประมาณห้าวันแล้ว จากการชันสูตรเนี่ยก็คาดว่าด็อกเตอร์นะครับน่าจะได้เข้าไปที่ห้องเก็บของเพื่อที่จะหยิบเครื่องมือวิจัยอะไรบางอย่างนี่แหละแต่ทว่าในเวลานั้นเองนะครับเจ้าอสูรมืดก็ดันมาสิงสู่อยู่บริเวณของประตูห้องนั้นทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยเกิดอาการกลัวจนไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้ แล้วด้วยความที่ว่าไอ้ห้องเก็บของดังกล่าวเนี่ยมันต้องเดินผ่านห้องฆ่าเชื้อก่อนซึ่งมีลักษณะเป็นอุโมงค์ยาวนะครับดังนั้นไอ้อุโมงค์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นห้องเก็บเสียงเลยทำให้คนภายนอกไม่สามารถได้ยินเสียงกรีดร้องของด็อกเตอร์ได้จนสุดท้ายแล้วนะครับด็อกเตอร์จอห์นสันเนี่ยก็ต้องมานั่งคุดคู้อยู่คนเดียวแล้วก็แห้งตายไปในที่สุดหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์บ้าๆบอๆขึ้นในองค์กรนี้เองนะครับทาง SCP เนี่ยก็ต้องเร่งสืบหาข้อมูลต่างๆของอสูรตัวนี้มากขึ้นเพราะถ้าหากปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ แต่ทว่าการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้นะครับมันก็ได้นำเรื่องราวความตายมาอีกเช่นกันก็คือพวกเขานะครับได้นำนักโทษมาสี่คนเพื่อที่จะมาทำการพิสูจน์ความสามารถของอสูรตัวเนี้ยโดยแผนการก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่พวกเขารู้สึกว่ามีอสูรสิงสู่ที่ประตูบานใดเนี่ยเขาจะให้นักโทษเหล่านี้นะครับรีบเข้าไปเปิดประตูที่นั่นเพื่อที่จะได้เห็นรูปร่างของอสูรซึ่งนักโทษเหล่านี้นะครับได้ถูกเชิญชวนให้มาทำการวิจัยโดยมีอิสรภาพเป็นข้อแลกเปลี่ยน ซึ่งตอนแรกทั้งสี่เนี่ยก็ตกลงกันด้วยดี ทว่าพอถึงช่วงช่วงหนึ่งที่เขาจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเหตุการณ์มันก็กลับไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้น คือว่าในเวลา ห้าโมงเย็นของวันนั้นเนี่ยก็ได้มีรายงานถึงการปรากฏตัวของอสูรตัวนี้ณห้อง แปดสิบสี่ บี ขององค์กรครับ เมื่อได้รับเรื่องแล้วเจ้าหน้าที่ที่สแตนบายทุกคนเนี่ยก็จึงรีบวิ่งไปยังห้องดังกล่าว พร้อมกับบอกให้นักโทษหมายเลขหนึ่งเข้าไปเปิดประตูยังห้องนั้น ในตอนแรกนะครับนักโทษหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็เดินทางจะไปเปิดประตูด้วยแววตาที่มุ่งมั่นเลย แต่หลังจากนั้นเองนะครับแววตาของเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นแววตาที่หวาดกลัวราวกับว่าเป็นโรคอะไรสักอย่าง นักโทษคนนั้นนะครับได้มีอาการตัวสั่นเหงื่อออกทั่วตัวในตาหดดำเล็ก แล้วก็ปฏิเสธฮะที่จะเข้าไปในห้องนั้น ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นความโหดร้ายที่ได้เกิดขึ้นในวงเล็บในนามของวิทยาศาสตร์อีกแล้ว คือหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เขาได้ยื้อยืออยู่หน้าประตูนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ตัดสินใจใช้ปืนขู่นักโทษที่ยืนอยู่ข้างหน้านั้น บอกว่าถ้าหากเขาไม่เข้าไปเนี่ยชีวิตของเขาก็จะต้องจบลงตรงนี้ด้วยลูกตะกั่วเนี่ยแหละ ซึ่งถามว่าเขากลัวปืนไหมก็กลัวนะฮะ แต่ทว่าเขาก็ปฏิเสธที่จะเข้าไปข้างในอยู่ดี เพราะเขาบอกว่าถ้าหากเขาเข้าไปแล้วเนี่ยอสูรตัวนั้นมันก็จะฆ่าเขาอยู่ดี หลังจากนั้นนะครับนักโทษคนนั้นก็ทำอาการโวยวายอย่างบ้าคลั่งจนในที่สุดเนี่ยเสียงปุ้งก็ดังขึ้น แล้ว เอช พี ของเขานะครับก็ได้หมดลงไปต่อหน้านักโทษสามคนที่ได้ยืนอยู่ สถานการณ์ต่อจากนี้เนี่ยมันก็เริ่มตึงเครียดขึ้นละ เจ้าหน้าที่วิจัยอำมหิตนะครับเขาก็ได้ส่งนักโทษหมายเลขสองเข้าไป ซึ่งคราวนี้เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ใช้ปืนขู่แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยเข้าไปเปิดประตูบานนั้น ซึ่งอาการของเธอเนี่ยก็เหมือนกับชายคนแรกเลยครับ คือถึงแม้ว่าจะกลัวลูกตะกั่วยังไงก็ตามนะครับ แต่ทันทีที่เธอได้เดินเข้าไปใกล้ประตูบานนั้นเนี่ย ขาของเธอครับก็เริ่มสั่นรูดาก็ขมิบปิดสนิท แล้วเธอนะครับก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าให้ส่งเธอกลับไปยังคุกเหมือนเดิมเถอะเอาเธอไปขังไว้ยังดีกว่าให้เธอมาเข้าห้องบ้าๆนี้ แล้วก็ได้โปรดเห็นใจฉันด้วยอย่าเอาลูกตะกั่วมาฝังกับบาลฉันเลย คราวนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบใช้ลูกตะกั่วละ เขาได้หันไปยังนักโทษคนที่สามครับ ซึ่งก็เป็นชายร่างใหญ่ แต่ไม่ได้สั่งให้เขาเข้าไปยังประตูนะ ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ยื่นมีดคอมแบทให้กับนักโทษชายคนนั้น และก็ได้บอกให้เขาเนี่ยเข้าไปทรมานนักโทษหญิงคนนี้ซะ เพื่อที่จะบังคับให้เธอเข้าไปในประตู ซึ่งเธอก็ยอมโดนมีดดีกว่าการที่จะต้องเข้าไปในห้องนั้นนะครับ จนผลสุดท้ายนี้เนี่ย เธอก็โดนทรมานจากนักโทษคนที่สามครับ แล้วก็ได้เสียเลือดมากเกินไป จากนั้นก็จากโลกนี้ไปในที่สุด หลังจากที่เหตุการณ์มันเริ่มชุลมุนตุ้มเป๊ะแบบนี้นะครับ ทางเฮดหลักขององค์กรเนี่ยก็ได้ล้มเลิกการทดลองดังกล่าวครับ แล้วก็ขังเจ้าอสูรตัวนี้เนี่ยไว้ในห้อง แปดสิบสี่ บี ซะเลย คืออยากอยู่ในนั้นใช่ไหม เอาจัดห้องนี้ให้เลยแล้วกัน ซึ่งหลังจากนั้นมานะครับก็ไม่มีรายงานการหลุดออกมาของอสูรตัวนั้นอีกเลย อย่างมากก็แค่ของในองค์กรหายไปนะฮะ อย่างเช่นพวกตุ๊กตา พวกกุญแจ การ์ดเกม กระดานหมากรุกของพนักงาน หรือว่าจะเป็นกระปุกกาแฟครับ ซึ่งคาดว่าอสูรตัวนี้เนี่ยมันอาจจะขโมยเก็บกักเข้าไปในห้องของมัน แล้วก็แบบไปสร้างห้องของมันเอง ซึ่งทางองค์กรก็เห็นว่าเออดีละถ้าชอบอะไรอย่างนี้ก็ให้ให้มันไปแล้วให้มันอยู่ในห้องนั้นไปแล้วกัน มาตรการในการกักกันของ SCP สามศูนย์สาม นะครับ ก็เลยเป็นขังมันอยู่ในห้องนั้น หลังจากนั้นก็แบบเสิร์ฟกาแฟให้มันเดือนละสักกระป๋องหนึ่งเพื่อที่จะให้มันสงบสุขอยู่ในห้องนั้น ไงจากเรื่องน่ากลัวมันกลายเป็นอสูรฟรุ้งฟริ้งไปได้ยังไงเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฟัง SCP นะครับ ตอนนี้เราก็มี playlist SCP Diary ให้สามารถเข้าไปฟังได้อย่างจุใจเลยนะครับ หรือถ้าหากใครมี SCP ตัวไหนอยากฟังอยากให้แอดเล่าแล้วก็ก็สามารถเม้นมาบอกกันได้เช่นกันเด้อแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์แอดด้วยล่ะสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย